คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 ของ 40 วัน เรายังอยู่ในหนังสือลูกาบทที่ 5 ต่อจากเมื่อวานนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ต่อมาถึงตอนนี้พระเยซูก็มีสาวกใกล้ชิดติดตามพระองค์ 4 คนแล้วนะครับ ล้วนเป็นชาวประมงที่เคยจับปลาในทะเลสาบกาลิลี ในหนังสือมัทธิวบทที่ 5-7 กล่าวว่า พระเยซูก็เดินสายไปทั่วแคว้นกาลิลีไปสั่งสอนธรรมศาลาต่างๆ ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรพระเจ้า และทำการอัศจรรย์ขับผีรักษาโรค จนชื่อเสียงโด่งดัง มีคนมากมายจากแคว้นยูเดีย ซีเรีย แคว้นทศบุรี และจากกรุงเยรูซาเล็ม ก็ล้วนแห่กันมาติดตามพระองค์นะครับ ระหว่างทางก็มาเจอชายโรคเรื้อนคนหนึ่ง เป็นโรคเรื้อนทั้งตัวเลยนะครับ คุณลูกาเขาเป็นหมอเขาช่างสังเกตเขาก็บันทึกไว้ว่าไม่ได้เป็นโรคเรื้อนแค่แขนและขาแต่ว่าเป็นทั้งตัวนะครับ ชายคนนี้ก็รีบเข้ามาหาพระเยซูและพูดว่า พระองค์เจ้าข้า ผมเชื่อว่าพระองค์ทรงสามารถรักษาผมหายได้ ถ้าพระองค์จะเต็มใจรักษา พระเยซูจึงยื่นมือไปจับต้องเนื้อตัวที่เป็นโรคเรื้อนของเขา และตอบไปว่าเราเต็มใจรักษาจงหายโรคเถิด และทันใดนั้นโรคเรื้อนที่เต็มอยู่ทั้งตัวก็หายสนิทหมดเลยครับ แล้วพระเยซูก็กล่าวว่า อย่าไปบอกใครนะ แต่จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิต และถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสสั่งไว้ แต่ถึงกระนั้นผู้คนก็ยังลือกันให้แซ่ดถึงชื่อเสียงของพระเยซู ก็ยิ่งโด่งดังไปใหญ่นะครับ ผู้คนมากมายก็แห่กันมาฟังคำสอนของพระเยซูและให้พระองค์รักษาโรค แต่พระเยซูก็มักจะปลีกตัวไปในที่เปลี่ยวเพื่ออธิษฐานต่อพระบิดาบ่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรกเหตุใดคนเป็นโรคเรื้อนจึงพูดว่า พระเยซูสามารถรักษาโรคของเขาได้ ถ้าพระเยซูเต็มใจจะรักษา ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวเขาและเหตุใดพระเยซูจึงพูดว่าเราเต็มใจรักษา แถมยังเอามือจับตัวเขาที่เป็นโรคเรื้อน ซึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรงอีกด้วยนะครับ ก่อนจะสั่งให้เขาหายโรค ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวพระเยซู ประเด็นที่2เหตุใดพระเยซูสั่งให้ชายโรคเรื้อนที่หายโรค อย่าไปเป็นพยานบอกใครเรื่องที่เขาหายโรคอย่างอัศจรรย์นี้ แค่ให้ไปรายงานตัวต่อปุโรหิตเท่านั้น พี่น้องครับให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้รับเรมาอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือการที่ชายเป็นโรคเรื้อนนี้พูดแบบนี้คือพูดทำนองว่าพระเยซูรักษาโรคเขาได้ถ้าพระองค์เต็มใจที่จะรักษา ตรงนี้เมื่อใคร่ครวญดูแล้วคุณจะพบว่าชายคนนี้มีความเชื่อเต็มเปี่ยมเต็ม 100% นะครับว่า พระเยซูสามารถที่จะรักษาโรคเรื้อนทั้งตัวของเขาได้ เขามีความเชื่อตรงนี้นะครับเขาไม่ได้สงสัยในความสามารถพิเศษของพระเยซูเลย แต่ที่เขาสงสัยก็คือเขาไม่แน่ใจว่าพระเยซูจะมาสนใจรักษาเขาหรือเปล่าเขาจึงพูดว่าถ้าเพียงแต่พระองค์จะเต็มใจรักษา คือเขากลัวว่าพระเยซูจะไม่เต็มใจที่จะรักษาเขานั่นเองล่ะครับ เพราะอะไรครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนสมัยนั้นเขารังเกียจคนเป็นโรคเรื้อนที่สุดเลยนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับเพราะกลัวติดเชื้อโรคเรื้อน เขาจะถูกเนรเทศไปอยู่โดดเดี่ยวนอกหมู่บ้านแถมเขาต้องไปรายงานตัวต่อปุโรหิตด้วยว่าเขาเป็นโรคเรื้อน คุณแปลกใจไหมครับว่าทำไมจะต้องไปรายงานตัวต่อปุโรหิตก็เพราะโมเสสสั่งไว้นะครับทำให้คนสมัยนั้นถือว่าพวกโรคเรื้อนนี่เป็นพวกบาปหนามีมลทิน เป็นโรคร้ายที่สังคมรังเกียจเพราะความบาปเขาจึงต้องไปรายงานตัวต่อปุโรหิตซึ่งเป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะครับ ดังนั้นแม้แต่คน ที่เป็นโรคเรื้อน เขาไม่เพียงถูกสังคมรังเกียจแต่ตัวเขาเองนะครับตัวเขาเองก็ยังรังเกียจตัวเองเลยนะครับ เขาไม่กล้าแม้แต่จะขอพระเยซูรักษาเขาตรงๆได้แต่พูดอ้อมๆอย่างน่าสงสารว่าขอเพียงพระองค์เต็มใจจะรักษาเขาเขาก็จะหายโรคแน่ๆ คือพูด ด้วยความเกรงใจพระเยซูสุดๆนะครับเพราะเขารู้สึกตัวว่าตัวเขาเองเป็นคนบาปเป็นคนมีมลทินไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักความเมตตาจากพระเจ้านี่คือ สภาพที่สะท้อนถึงการมองตัวเองในแง่ลบสุดๆของชายโรคเรื้อนคนนี้นะครับ คราวนี้มาดูว่าพระเยซูตอบสนองอย่างไร ผมอ่านช้าๆอย่างใคร่ครวญแล้วก็ทำให้ผมน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเจ้านะครับ พระเยซูทำอะไรครับ พระองค์ไม่ได้แสดงความรังเกียจเลยนะครับแต่กลับยื่นมือไปจับต้องตัวเขาที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยโรคเรื้อนนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าการไปจับตัวคนเป็นโรคเรื้อนคุณก็เสี่ยงกับการติดเชื้อโรคเรื้อนด้วยนะครับ แต่พระเยซู ไม่ได้เพียงจะรักษาเขาแต่ยังจับตัวเขาด้วยตรงนี้แสดงถึงอะไรครับ อันที่จริงพระองค์ก็สามารถที่จะยืนห่างๆแล้วก็สั่งว่าจงหายโรคแค่นั้นก็พอจริงไหมครับแต่การเข้าไปยื่นมือจับตัวเขาด้วยมันเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับนะครับ ถ้ายืนห่างๆแล้วสั่งมันก็แสดงถึงการปฏิเสธยังไงล่ะครับ มันแสดงออกถึง การที่ พระเจ้าปฏิเสธและรังเกียจแม้คุณจะหายโรคทางร่างกายแต่โรคเจ็บปวดบอบช้ำทางจิตใจภายในจะไม่หายนะครับแต่ว่าพระเยซูทำแบบนี้เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ไม่ปฏิเสธหรือรังเกียจคนบาปคนเป็นมลทิน และคุณรู้ไหมครับว่าชายโรคเรื้อนคนนี้เขาไม่เพียงหายป่วยทางร่างกายเท่านั้นเขาก็หายป่วยทางจิตใจด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเคยถูกใครๆปฏิเสธมาตลอดแต่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าไม่ปฏิเสธเขา ยังยื่นมือมาแตะต้องตัวเขาด้วยความรักความห่วงใย แล้วจะไม่ทำให้ผมน้ำตาไหลได้ยังไงล่ะครับพี่น้อง ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคริสเตียนเวลาไปประกาศข่าวประเสริฐอย่าเอาแต่ตั้งเป้าว่าจะต้องนำคนรับเชื่อพระเยซูให้ได้วันนี้กี่คน จะต้องได้เท่านั้นเท่านี้อย่ามัวห่วงแต่ความสำเร็จนะครับแต่ให้ห่วงที่คนนะครับคือห่วงใยคนที่คุณไปประกาศกับเขาด้วยความรักความเมตตาของพระเจ้าจริงๆและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือคุณควรทำให้เขาได้เห็นถึงความรักความเมตตาของพระเจ้าที่หลั่งไหลผ่านคุณออกไปสู่เขานะครับ อย่าไปแสดงอาการรังเกียจหรือปฏิเสธคนบาปคนไม่น่ารักเพราะพระเจ้าทรงรักเขาเหมือนรักคุณนั่นแหละครับ ก่อนไปประกาศข่าวประเสริฐคุณควรอธิษฐานเผื่อคนที่จะไปประกาศ แต่ไม่ใช่อธิษฐานขอให้เขาเปิดใจรับเชื่ออย่างเดียว ตัวคุณควรขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองคุณจนเต็มเปี่ยมด้วยนะครับเพื่อพระองค์จะได้สำแดงความรักความเมตตาของพระเจ้าผ่านคุณออกไปอย่างเต็มที่ แล้วคนบาปคนไม่น่ารักทั้งหลายจึงจะได้สัมผัสถึงพระเจ้าในตัวคุณและทำให้เขาเปิดใจฟังข่าวประเสริฐที่คุณพูดออกจากปากของคุณและเปิดใจรับเชื่อครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับถ้าคุณไปประกาศกับคนป่วยด้วยโรคติดต่อร้ายแรงเช่นโรคเรื้อนหรือ โรคโควิด ก็ ระวังอย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปด้วยนะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้เจิมคุณเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจอย่างเต็มเปี่ยม ก็อย่าเสี่ยงไปจับเนื้อจับตัวคนโรคเรื้อนสละ หรืออย่าไปสนทนากับคนเป็นโควิดอย่างใกล้ชิดโดยไม่ได้ใส่แมสนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะไปติดโรคจากเขาโดยไม่รู้ตัวเพราะอะไรครับ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวว่าจะมีบางคน ที่มีของประทานเขาก็ทำได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีของประทานด้านนี้ก็อย่าไปทำ คุณสามารถที่จะแสดงความรักความเมตตาห่วงใยผู้คนได้มากมายหลากหลายวิธีนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปจับเนื้อจับตัวหรือว่าไปพูดจาใกล้ชิด คุณก็แสดงความรักความเมตตาความห่วงใยผู้คนไปตามบริบทชีวิตของคุณและตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนะครับ ก็ระวังอย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปอย่าไปเลียนแบบพระเยซูในบริบทนี้นะครับคุณควรจะอธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำคุณนะครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่2เหตุใดพระเยซูจึงสั่งชายที่หายจากโรคเรื้อน อย่าไปเป็นพยานถึงการอัศจรรย์นี้ว่ามาจากพระองค์แค่ให้ไปรายงานตัวกับปุโรหิตและถวายเครื่องบูชาเท่านั้น เรมาที่ผมได้รับคือพระเยซูรู้ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมครับคือตอนนี้ยังไม่ควรที่จะกระจายข่าวไปเร็วเกินไปเพราะอะไรครับเพราะการเป็นพยานถึงการอัศจรรย์แม้จะช่วยประกาศข่าวประเสริฐได้ง่ายขึ้น ก็จริงอยู่นะครับแต่ทำไมพระองค์สั่งไม่ให้ทำ เรมาที่ผมได้รับคือก็เพราะพระเยซูรู้ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเพราะพระองค์ยังไม่ทันได้ใช้เวลาสร้างสาวกเพื่อจะสานต่อภารกิจของพระองค์ไงล่ะครับ ถ้าคนแห่กันมาหาพระองค์ให้วันๆเอาแต่รักษาโรคพระองค์ก็จะไม่มีเวลาไปสร้างสาวกไงล่ะครับ มันก็ เปรียบเทียบคล้ายๆกับถ้าคุณทำธุรกิจแล้วก็มีลูกค้าเยอะมากดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับแต่ถ้าวันๆคุณง่วนอยู่กับการให้บริการลูกค้าทั้งวันจนไม่มีเวลาสอนงานลูกน้องเลยจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันก็จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะขยายงานขยายธุรกิจให้ครอบคลุมในวงกว้างออกไปทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยจริงไหมครับ พระเยซูเห็นความสำคัญของการสร้างลูกศิษย์มากกว่าที่จะเอาแต่ทำการอัศจรรย์ขับผีรักษาโรคนะครับและก็มัวแต่ประกาศข่าวประเสริฐอยู่คนเดียว การสร้างสาวกหรือการสร้างลูกศิษย์จะทำให้พันธกิจของพระองค์ขยายขอบเขตไปทั่วอิสราเอลและทั่วโลกได้โดยผ่านทางลูกศิษย์ของพระองค์นะครับ ซึ่งณตอนนี้เพิ่งจะมีสาวกใกล้ชิดเป็นชาวประมงเพียง4คนเท่านั้นพระองค์ยังต้องหาเพิ่มอีกให้ครบ12คนและจะต้องใช้เวลาอีก3ปีกว่าในการฝึกสอนสาวกใกล้ชิด ไม่ใช่มีสาวกแค่12คนนะครับก็มีสาวกอีกมากมายในพระคัมภีร์กล่าวว่ามี70คนมี120คนมี500คนแล้วก็มีเป็นหมื่นๆคนที่ติดตามพระองค์นะครับ แต่ว่าพระองค์จะต้องมีเวลาที่จะฝึกสอนสาวกใกล้ชิด 12 คนให้กลายเป็นอัครสาวก นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระองค์สั่งห้ามไม่ให้ชายโรคเรื้อนไปกระจายข่าวเป็นพยานถึงการอัศจรรย์ของพระองค์นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับการประกาศเป็นพยาน ถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระเจ้านั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับแต่คุณควรจะดูด้วยว่ามันเป็นเวลาเหมาะสมหรือไม่อย่างไร บางคริสตจักรก็เอาแต่โปรโมทการอัศจรรย์เพื่อจะประกาศให้มีคนมารับเชื่อมากๆแต่ว่าสุดท้ายก็มีผู้เชื่อใหม่มากก็จริงแต่ไม่นานก็เลิกเชื่อไปเพราะขาดกระบวนการสร้างสาวกนั่นเอง แล้วผู้นำคริสตจักรก็ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับ เรมาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนผมในวันนี้ก็คือพันธกิจ Big Miracle ที่มีนิมิตเป้าหมายจะบุกเบิกตั้งคริสตจักรใน 80,000 ชุมชนนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการสร้างสาวกให้มากๆด้วยนะครับโดยให้มีความสมดุลไปกับการเป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐด้วยซึ่งผมก็ได้แบ่งปันคลิปกระบวนการสร้างสาวกและได้แชร์เอาไว้แล้วให้คุณ รับฟังได้ ถ้าคุณสนใจที่จะเปิดบ้านเป็นโบสถ์เข้าร่วม เครือข่ายคริสตจักรบ้านภายในชุมชนของคุณ คุณก็ สามารถค้นหารับฟังได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ เอาละครับ คราวนี้มาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอีกในเหตุการณ์ตอนต่อไป ก็ปรากฏว่าชื่อเสียงพระเยซูก็โด่งดังมากเลยนะครับ และล่ำลือไปไกลถึงกรุงเยรูซาเล็ม มันก็คล้ายๆอยู่ที่เชียงใหม่ทางภาคเหนือแต่ชื่อเสียงโด่งดังไปถึงกรุงเทพและภาคกลางนั่นเองแหละครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าพวกธรรมจารย์และฟาริสีจากทุกๆหมู่บ้านเลยนะครับ รวมถึงจากทั่วแคว้นยูเดียและจากกรุงเยรูซาเล็มด้วย ก็พากันแห่มาฟังคำสอนของพระเยซู คนกลุ่มนี้ไม่ได้มารับคำสอนเพื่อจะกลับใจใหม่นะครับ แต่พวกเขากะว่าจะมาจับผิดพระเยซูนะครับ เพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง เกินหน้าเกินตาท่านมหาปุโรหิตเกินไปซะแล้ว และก็มีวันหนึ่งขณะที่พระเยซูเทศนาสั่งสอนอยู่ พวกธรรมจารย์ฟาริสีก็มาปะปนแอบจ้องจับผิดอยู่ด้วยนะครับ พี่น้องครับถ้าคุณกำลังสอนอยู่แล้วก็มีคนมาจ้องจับผิดคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ แต่พระเยซูไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะครับ พระองค์ก็สอนไปตามปกติในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีฝูงชนล้อมหน้าล้อมหลังเต็มบ้านเลยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าจู่ๆก็มีชาย4คนหามแคร่ที่นอน มีคนง่อยหรือคนเป็นอัมพาตนอนอยู่ พยายามที่จะฝ่าฝูงชนเข้ามาในบ้าน เพื่อให้พระเยซูรักษานะครับ แต่เข้าไปในบ้านไม่ได้เลย พวกเขา4คนจึงเอาคนที่เป็นอัมพาตพร้อมแคร่ ขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะครับ หรือหลังคาออกแล้วก็หย่อนแคร่ที่นอน คนที่เป็นอัมพาตลงมาด้านล่างตรงหน้าพระเยซูพอดี เมื่อพระเยซูทรงมองเห็นความเชื่อของพวกเขาจึงพูดว่าเพื่อนเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่เจ้าพวกธรรมจารย์ฟาริสีที่ปะปนในฝูงชน ก็แอบคิดในใจว่าคนผู้นี้พูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะว่านอกจากพระเจ้าแล้วใครจะมีสิทธิ์ที่จะมาอภัยบาปให้กับมนุษย์ได้ พระเยซูอย่างรู้ด้วยญาณวิเศษของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับในพระองค์นะครับ พระองค์รู้ว่าเจ้าพวกธรรมจารย์ฟาริสีคิดอะไรอยู่ในใจนะครับ ดังนั้นเวลาคุณคิดอะไรในใจพระเยซูก็รู้นะครับ คุณไม่สามารถที่จะปกปิดอะไรต่อพระเจ้าได้ แล้วพระเยซูจึงพูดขึ้นมาว่าทำไมพวกเจ้าคิดในใจเช่นนั้น การที่เราจะพูดว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว หรือจะพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปอย่างไหนจะง่ายกว่ากัน แต่ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาป แล้วพระเยซูก็พูดกับคนที่เป็นอัมพาตบนเตียงว่า เราสั่งเจ้าว่าจงลุกขึ้น จงแบกที่นอนของเจ้าและเดินกลับบ้านไปเถิด ทันใดนั้นปาฏิหาริย์การอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น คนเป็นง่อยเป็นอัมพาตนั้นจู่ๆก็หายเลยนะครับ ลุกขึ้นมายืนได้ต่อหน้าต่อตาฝูงชน ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเรี่ยวแรงแบกแคร่ที่นอนของเขา เดินจาก ตรงนั้นไปบ้านด้วยพร้อมกับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ฝูงชนต่างก็พากันตื่นตะลึงในการอัศจรรย์นี้ แล้วก็พากันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ลือกันไปให้แซดแล้วตามละแวกนั้นว่า วันนี้เราได้เห็นเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ในประเด็นที่ 3 ของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ว่า ประเด็นที่ 3 เหตุใดพวกธรรมจารย์ฟาริสีจึงคิดในใจว่าพระเยซูกำลังหมิ่นประมาทพระเจ้า ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวพวกคนกลุ่มนี้ และเหตุใดพระเยซูจึงกล่าวว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว เหตุใดพระองค์ไม่เพียงรักษาโรคเฉยๆ เหมือนเคสอื่นๆ ตรงนี้มีแผนการอะไรของพระเจ้าซ่อนอยู่ ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานสนทนา ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้รับเรมาอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้ พี่น้องที่รักก่อนอื่นสำหรับพระคัมภีร์ตอนนี้ ผมขออธิบายขยายความสักหน่อยนะครับ คือคุณควรจะเข้าใจสภาพตัวบ้านของคนยิวสมัยก่อนว่าเป็นอย่างไร คือว่าคนยิวในยุคนั้นเขาจะสร้างบ้านด้วยหินนะครับ และหลังคาก็จะแบนๆทำด้วยหญ้าผสมกับโคลนนะครับ จึงรื้อหลังคาออกได้ง่าย แล้วก็ซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ และเขาก็จะมีบันไดนอกตัวบ้านให้สามารถเดินขึ้นไปบนหลังคาได้ ดังนั้นชายสี่คนจึงหามคนเป็นอัมพาตขึ้นไปบนหลังคาได้นะครับ และตรงนี้ก็แสดงถึงความเชื่อในพระเยซูของชายสี่คนนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเขาไม่มีความเชื่อก็คงไม่พยายามที่จะแบกหามคนเป็นอัมพาตพร้อมเตียงขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็รื้อหลังคาออกเพื่อหย่อนคนป่วยลงไปตรงหน้าพระเยซู จริงไหมครับพี่น้อง เมื่อพระเยซูเห็นพวกเขามีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ พระองค์จึงรักษาคนป่วยให้ทันที แม้จะมาขัดจังหวะตอนที่พระองค์กำลังเทศนาสั่งสอนอยู่ คุณรู้ไหมครับว่า พระเยซูมักจะถูกขัดจังหวะบ่อยๆนะครับ อาจจะถูกขัดจังหวะระหว่างกำลังเดินทางบ้าง ระหว่างกำลังเทศนาสั่งสอนบ้าง แต่พระองค์ไม่เคยแสดงอาการหงุดหงิดรำคาญเลยนะครับ ถ้าคนคนนั้นมีความเชื่อมีความศรัทธาในพระองค์ พระองค์ก็พร้อมจะยื่นมือช่วยทันที พระองค์ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณรอก่อนนะ ขอให้ฉันสอนเสร็จก่อน นี่คือพระลักษณะที่เปี่ยมด้วยพระคุณความรักความเมตตาของพระเจ้านะครับ ดังนั้นเวลาคุณเจ็บป่วยหรือมีปัญหาชีวิต และมาอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ก็อย่าไปกังวลว่าพระองค์จะหงุดหงิดรำคาญ ขอเพียงคุณมีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ พระองค์ก็พร้อมจะช่วยคุณครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 6 ที่กล่าวว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เลย เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ก็แสดงว่าถ้าคุณไม่มีความเชื่อพระเจ้าจะไม่พอใจเลยนะครับ แต่กลับกันถ้าคุณมีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ พระเจ้าก็จะพึงพอใจในตัวคุณนะครับ มันก็เหมือนตอนนี้ที่พระเยซูมองเห็นความเชื่อของพวกเขาที่อุตส่าห์ขึ้นไปรื้อหลังคาแล้วก็หย่อนคนป่วยลงมาให้พระองค์รักษา พระองค์ก็พึงพอใจที่เห็นพวกเขามีความเชื่อนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือพระเยซูไม่ได้ไปมัวซักถามประวัติเลยนะครับว่า คุณไปทำบาปอะไรมาจึงเป็นแบบนี้เป็นง่อยเป็นอัมพาตคงจะไปทำบาปร้ายแรงอะไรมาหรือเปล่า คือพระองค์ไม่ได้มัวซักไซ้ไล่เลียงเลยนะครับ แต่พระองค์แค่เห็นว่าพวกเขามีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ พระองค์ก็รักษาเลยนะครับ แถมเรียกคนเป็นอัมพาตว่าเพื่อนเอ๋ยอีกด้วยนะครับ พระองค์ไม่ได้พูดว่าเจ้าคนบาปเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่พระองค์เรียกเขาว่าเพื่อนเอ๋ย คุณเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับ การใช้คำว่าเพื่อนเอ๋ยกับคนบาปที่สังคมรังเกียจสะท้อนถึงอะไร มันทำให้ผมน้ำตาซึมเลยนะครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่ถือตัวเลยนะครับ พระองค์ถ่อมตัวลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ยังมาหาคนบาปอย่างพวกเราด้วยมิตรภาพเป็นกันเอง นี่คือพระลักษณะโดดเด่นหนึ่งของพระเจ้า ซึ่งพระองค์มาสำแดงให้เห็นกันจะจะเพราะว่าคนยิวสมัยนั้น เขาชอบคิดว่าพระเจ้าบริสุทธิ์สูงส่ง คนมีบาปมีมลทินไม่มีทางเข้าใกล้ชิดพระเจ้าได้เลย แต่ว่าพระเยซูมาแก้ไขทัศนคติผิดๆนี้ที่ผู้คนมีต่อพระเจ้านะครับ และก็นำผู้คนกลับมาคืนดี มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าได้ เหมือนสมัยอาดัมเอวาที่เดินสนทนากับพระเจ้าในสวนเอเดน สมัยก่อนที่จะล้มในบาปนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณกลับใจหันมาเชื่อวางใจในพระเยซูแล้ว คุณก็ถูกเปลี่ยนสถานะจากคนบาปเป็นคนชอบธรรมแล้วนะครับ พระเจ้ายอมรับคุณแล้ว คุณมีพระเยซูเป็นเพื่อนเป็นสหาย และมีพระเจ้าเป็นพระบิดา มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ คุณยังจะต้องกลัวอะไรในโลกนี้อีกล่ะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ดังนั้นถ้าขณะนี้คุณรับใช้พระเจ้าด้วยการไปประกาศข่าวประเสริฐ แล้วคุณไปเห็นใครเป็นอัมพาตหรือเป็นโควิดใกล้ตาย คุณก็อย่ามัวไปซักไซ้ไล่เลียงประวัติ โดยคิดไปว่าเขาคงไปทำบาปหนาอะไรมา เพราะมันจะแสดงออกถึงการรังเกียจเขานะครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนบาปหนาแบบนี้แหละ ที่ถ่อมใจและกลับใจมาหาพระเยซู มันก็คือคนที่พระองค์พอใจอยากจะช่วยนะครับ เป็นคนที่จะได้รับพระคุณความรอดจากพระเจ้า แต่ว่าคนที่เย่อหยิ่งในความดีของตัวเอง คิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีแบบพวกธรรมจารย์และฟาริสี พวกนี้จะไม่มีวันได้รับพระคุณความเมตตาจากพระเจ้าเลย แถมจะถูกเผาด้วยไฟที่ไม่รู้ดับอีกด้วยนะครับ สำหรับเลมาที่ผมได้รับในสถานการณ์ตอนนี้คือ พวกธรรมจารย์ฟาริสีจ้องจับผิดพระเยซูอยู่แล้วนะครับ เพราะชื่อเสียงโด่งดังเกินหน้าเกินตามหาปุโรหิต และพวกเขามีความเชื่อแบบคนในพระคัมภีร์เดิมคือ เชื่อว่ามีแต่พระเจ้าพระบิดาผู้เดียวเท่านั้น ที่มีสิทธิอำนาจจะยกโทษบาปให้มนุษย์ แต่พระเยซูมาพูดแบบนี้จึงเป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าอย่างแรง มันคล้ายๆมายกตัวเองเท่าเทียมพระเจ้าไงล่ะครับ พวกธรรมจารย์ฟาริสีถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงถึงตายเลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นฝูงชนกำลังศรัทธาในตัวพระเยซูมาก คนพวกนี้จึงแค่คิดในใจไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ กลัวจะโดนลุมกระทืบนะครับ แต่พระเยซูตอบสนองอย่างไร พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สามารถอ่านความคิดในใจคนได้ ดังนั้น เมื่อรู้ว่าคนกลุ่มนี้คิดลบต่อพระองค์แบบนี้ พระเยซูจึงจงใจและตั้งใจพูดไปในทำนองนี้นะครับ เพื่อจะทำให้พวกเขาได้ตระหนักว่าพระองค์นี่แหละคือพระบุตรของพระเจ้า พระองค์เรียกตัวเองว่าบุตรมนุษย์ ก็เพื่อให้พวกธรรมจารย์ฟาริสีได้รู้ว่า พระองค์ก็คือพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ มาด้วยภารกิจเพื่อให้อภัยโทษบาปแก่มนุษย์ทั้งโลก ใครเชื่อวางใจในพระองค์ก็จะได้รับการบำบัดรักษาจากพิษร้ายของความบาปทุกอย่าง ดังนั้นในเคสนี้พระองค์จึงไม่ได้รักษาโรคอย่างเดียว แต่พูดย้ำชัดๆด้วยว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว จงลุกขึ้นแบกแคร่ของเจ้าเดินกลับบ้านไปเถิด เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงสิทธิอำนาจที่จะอภัยโทษบาปได้ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าไงล่ะครับ นี่ก็แสดงถึงความเจ็บป่วยมีความเชื่อมโยงกับความบาปนะครับ และถ้าบาปได้รับการอภัย ความเจ็บป่วยเป็นอัมพาตก็หายทันทีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังนะครับ คุณอย่าไปเหมาหมดว่าความเจ็บป่วยทุกอย่างมีสาเหตุจากความบาป คือบางโรคก็เป็นผลจากบาป แต่ว่าบางโรคก็ไม่ได้เป็นผลจากความบาปนะครับ ผมไม่มีเวลามาอธิบายความแตกต่าง ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับโรคอะไรจะ มาจากบาป หรือไม่มาจากบาป ก็ไปค้นหารับฟังได้จากคลิปที่ผมเคยแชร์เอาไว้แล้วในซีรีส์สุขภาพดีสไตล์คริสเตียน ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมอยากจะแชร์ก็คือ คนเป็นอัมพาตไม่ได้แค่หายโรคเท่านั้น แต่หายทันทีเลยนะครับ แถมมีเรี่ยวแรงกำลังลุกขึ้นมาแบกแคร่ที่นอนตัวเองกลับบ้านได้อีกด้วย ตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนเป็นอัมพาตมักจะมีกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง และอาจจะผอมลีบเพราะกล้ามเนื้อไม่ได้ถูกใช้งานมานาน แต่เมื่อเขาหายแล้วก็สามารถลุกขึ้นมาแบกแคร่ที่นอนเดินกลับบ้านไปได้เลย ไม่ใช่ค่อยๆหายนะครับ หายทันทีและกลับมาเป็นคนแข็งแรงเหมือนคนทั่วไปเลยทันที หมอลูกาเป็นผู้บันทึกพระคัมภีร์พระกิตติคุณเล่มนี้ เขาเป็นหมอนะครับ แต่เขาบันทึกไว้อย่างละเอียด แสดงถึงความอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์จริงๆเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนมาติดตามพระเยซู เราไม่ได้มาติดตามผู้นำจิตวิญญาณที่เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดานะครับ เรามาติดตามพระเจ้าแห่งจักรวาลผู้มีฤทธิ์อำนาจไร้ขีดจำกัด แถมยังเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณความรักความเมตตาอีกด้วย ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้ผมรักพระเจ้าและรักพระเยซูจริงๆ ที่ชักนำให้ผมได้มาพบกับพระองค์และรับเชื่อมาเป็นคริสเตียน ได้มารับพระคุณความเมตตาของพระองค์ จนเป็นที่มาของการก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle เพื่อนำสิ่งดียอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตนำพระคุณความรักความเมตตาของพระเจ้าไปสู่ชาวบ้านรากหญ้าในชนบท 80,000 ชุมชนทั่วไทยนะครับ โดยพันธกิจก็มีเป้าหมายที่จะตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้าน ให้ได้อย่างน้อย 1 คริสตจักรบ้านต่อ 1 ชุมชนนะครับ ถ้าคุณสนใจรายละเอียดพันธกิจนี้ก็แอดไลน์ทักมาสอบถามได้ที่ Line ID Big Big 477 BIG BIG 477 นะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้เรามาร่วมสนุกกันพิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับพิมพ์เลข1ถ้าเฝ้าเดี่ยววันนี้คุณได้เข้าใจถึงแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชาวโลกและได้เข้าใจถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาต่อมนุษย์โดยเห็นได้จากคำพูดและการกระทำของพระเยซูคริสต์แล้ว ไม่เพียงเข้าใจแต่เฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำให้คุณตระหนักว่าคุณตัดสินใจถูกต้องที่สุดในชีวิตแล้วที่มาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้มาบังเกิดเป็นมนุษย์เฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำให้คุณมีความหวังมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากมายในการฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาในชีวิตคุณไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป และจบการเฝ้าเดี่ยววันนี้คุณจะอธิษฐานทูลขอความช่วยเหลือพระเจ้าจากพระเจ้านะครับด้วยความเชื่อความศรัทธาและด้วยความมั่นใจในพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อคุณและคุณพร้อมจะมอบถวายชีวิตให้อยู่ในการดูแลจากพระองค์พร้อมจะดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าที่เฉพาะเจาะจงสำหรับคุณเพื่อให้ชีวิตคุณเกิดผลมากยิ่งขึ้นเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าเฝ้าเดี่ยววันนี้คุณยังรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวังซึมเศร้าอยากตาย คุณคิดว่าพระเจ้าคงจะเมตตาช่วยคนเป็นง่อยเป็นอัมพาตเฉพาะในตอนนี้และคงจะไม่มาช่วยคุณเพราะคุณเป็นคนไม่ดีไม่น่ารัก คุณกะว่าจะไปทำความดีสัก10เรื่องก่อนแล้วค่อยเอาความดีที่ทำนั้นมาอ้างเพื่อจะรับความดีความชอบรับความเมตตาความช่วยเหลือจากพระเจ้า คุณคิดว่าพระเจ้าจะช่วยคนที่เป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีเท่านั้น ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อมาดูตอนต่อไปว่าพระเยซูทำภารกิจอะไรอีกบนโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนและมีผลอะไรมาจนถึงยุคปัจจุบันและในอนาคต แผนการของพระเจ้าที่มีต่อชาวโลกและต่อตัวคนเองคืออะไร เพื่อคุณจะได้ปรับชีวิตให้สอดคล้องกับแผนการของพระเจ้าและชีวิตคุณก็จะได้เกิดผลมากเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ขอพระเจ้าอวยพรครับ